ได้รู้อีกหลายฟีเจอร์หลายเครื่องมือมากๆ ที่ทั้งช่วยทุ่นแรงเราทั้งช่วยในการเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้น จะนำตรงเนี้ยไปใช้เพื่อเป็นประโยชน์ในการพัฒนาฐานลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นดีมากๆเลย ก็จริงๆ ผมมองว่า Line OA เนี่ยเป็นเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งที่ผมมองข้ามมาตลอด แต่พอมารื้อหลังบ้านดูดีๆแล้วอ่ะมันกลับกลายเป็นอะไรที่เหมือนสร้างยอดให้เราได้ค่อนข้างเสถียรที่สุด เพราะว่าอย่างการยิงแอดในแพลตฟอร์มอื่นๆอ่ะมันค่อนข้างสวิงมากๆ แต่ Line เนี่ยต้นทุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการ broadcast อะไรเนี่ยค่อนข้างถูกกว่าแพลตฟอร์มอื่นเลย แล้วก็พอตอนแรกคิดว่าตัวเองรู้เยอะแล้ว แต่ทีนี้พอมาเรียน Digitalnook เนี่ยได้รู้อีกหลายฟีเจอร์หลายเครื่องมือมากๆ ที่ทั้งช่วยทุ่นแรงเราทั้งช่วยในการเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้น จะนำตรงเนี้ยไปใช้เพื่อเป็นประโยชน์ในการพัฒนาฐานลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น ดีมากๆเลย แนะนำเลยครับ ใครที่ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกสำหรับ LINE เพราะว่าทุกวันนี้ทุกแพลตฟอร์มปรับเร็วมาก โดยเฉพาะ LINE จากแต่ก่อนเนี่ย LINE เนี่ยก็คือมีการ broadcast ฟรีบ้างอะไรบ้าง แต่ตอนนี้คือเขาปรับแทบจะหมดแล้วก็ต้องคอยมาอัปเดตกันเรื่อยๆครับผม